เห็นหัวน้ำเลยนะครับผม ใหญ่ครับแต่มันสูงนะฮะโอ้โห นั่นครับผมหัวน้ำ ที่ขาวๆนั่นนะครับ อูมเบลเลอร์เลยนะครับผม จะสูงไปหน่อยนะครับเดี๋ยวลองดูว่าได้หรือเปล่านะครับผม เอาลงมากระทั่งได้นะครับผม ความหวานไม่ปานีใครนะครับ ใหญ่ครับผม โอเคพอได้เลยนะครับ หลังไม่ได้ลงนะครับผม คือมันติดกับเครือเถาก็ปล่อยให้มันห้อยอยู่นั่นนะครับ นู่นครับผมเครือเถาป่ายไปไปมานะครับผมไม่หล่นนะฮะ โอเคโอเคเห็นไหมน้ำนะครับผม น้ำผึ้งน้ำมิ้มสดๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นบางพื้นที่นะครับ มันจะใสนะครับผม เหลวนะครับหน้านี้นะฮะแต่บางที่ ไม่ใสนะครับผมบางที่ก็แดงก็มีหน้านี้นะครับ แล้วก็ออกค้ำๆก็มีนะครับแล้วแต่เกสรนั้นๆนะครับหรือว่าพื้นที่นั้นๆนะครับส่วนตรงเนี้ยโอเคนะครับเหลืองใสเลยว่าง่ายๆนะครับผมเพราะว่าพื้นที่มันต่างกันนะครับ ไปครับหากันต่อ สวัสดีขนครับผม โอ้โหหลังนี้สูงกว่าหลังเมื่อกี้นะครับแต่หัวน้ำใหญ่นะครับผม ผึ้งยังไม่เจอก็เล่นมิ้มก่อนนะครับ ไปขึ้นง่ายๆเมื่อกี้ก็ง่ายนะครับผม เห็นสองปีกข้างบนไหมฮะ นั่นคือปีกหัวน้ำนะครับผม เนี่ยครับหัวน้ำมันใหญ่นะครับเลยอดใจไม่ไหว <laughs> ใหญ่ครับผมไปลุ้นกัน ขึ้นมาแล้วครับผม โอ้โหใช้โทรศัพท์เลยนะไม่ได้เอากล้องขึ้นมา หัวน้ำเบลเลอร์จริงๆนะครับ ผึ้งรังไอ้มิมรังนึง ถึงก็ต้องเสี่ยงกันขนาดนั้นนะครับผมแต่หัวน้ำสวยจริงๆนะครับผม สวยจัดเลย นะผมเอาควันโดนแล้วนะครับ ไปครับผมมือสั่นนะฮะ มันเก่งนะกำลังดีนะครับผม พูดถึงนะครับผมเต็มเลยนะครับลงมาเรียบร้อยนะครับ รังกำลังเต็มนะครับหัวน้ำเกี่ยวแตกไปหน่อยนึงเสียดายมาก ผมไม่ได้เอาถังขึ้นไปนะครับผม ก็คือ หิ้วลงมาครับผมโอ้โหแล้วมันหนักด้วยเนาะ มันก็โดนกิ่ง <laughs> มันสูงครับผม โอ้โหค่อยๆลงมา เสียท่าเลยตรงนั้นหน่อยหนึ่งนะครับผม เนี่ยครับผมน้ำมันนะครับน้ำผึ้งไม่ใช่น้ำมันนะ แตกไปเลยนะตรงนี้นะครับผม ส่วนตรงนี้เต็มหลอดรวงนะครับสวยนะ ปิดตาสวยเลยนะครับผม ไปหากันต่อครับผม เดี๋ยวถ้าฟุกอีกได้เห็นอีกขอบคุณทุกท่านครับผมที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ
นะครับ
หลังที่3ครับผม ได้ยินเสียงนกกระจาบนะครับมันทำรังอยู่ข้างบนนะฮะก็เลยมุ่นมาดูโอ้โหมิมนะครับ แล้วก็นั่งล่างนะครับผมไม่รู้ว่าเห็ดอะไรเห็ดโคนหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ นู่นครับผม แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเด็ดมาดูนะครับผมดูมิมด้วยนะครับ หมดสภาพเลยไม่ได้เอากรรไกรเข้าไปนะครับน้ำย้อยนะฮะ คือฟันแล้วมันช้ำนะครับตรงนี้จะหล่นนะครับผม โอ้โห หลังไม่ได้เอามาครับ เอาแต่ก้อนน้ำหวานมาอย่างเดียวหลังเสียบไม้ไว้ ให้มันฟักไปนะครับผมมันแดงครับผม โอเคหากันที่อื่นโอ้โหเสียดายครับผม เดี๋ยวขอตัด ใส่ถุงนะฮะ <laughs> ย้อยใหญ่แล้วย้อยใหญ่แล้วย้อยใหญ่แล้วแล้วก็นี่เห็ดนะครับผม สงสัยจะเป็นเห็ดโคนหัวใหญ่นะครับ เนี่ย โรยหมดเลยครับผมตรงนั้นนะครับ อันนั้นดอกเล็กนะครับผม มีอยู่ 2-3 ดอกเองฮะนอกนั้นโรยหมดครับผม